ก้านส้มด่างนะครับ ก็คือต้นนี้ถ้าใครตามคลิป ตาม IG ผมนะครับ จะเห็นว่าผมได้ต้นนี้มาตอนกุมภานะครับ จะมีอยู่3ใบ จากกุมภาจนถึงเดือนนี้เดือนธันวานะครับ ผม หลายใบมากผมไม่สามารถนับได้ก็คือเฉลี่ยแล้วผมเลี้ยงมาอยู่ที่ประมาณเดือนละ 2-3 ใบแล้วแต่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Around the Home ครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> หมดหน้าฝนแล้วก็คือที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ช่วงที่ผ่านมามันก็คือหน้าฝนนะพอหน้าฝนปุ๊บฝนมันเฉอะแฉะอะไรหลายๆอย่างกับอีกความตั้งใจหนึ่งของผมก็คือปล่อยให้เขาโตไปแล้วก็พอเดี๋ยวพอหมดฝนอากาศเริ่มโอเคแล้วผมเลยจะ ตัดขยายทีนี้วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักไม่ได้รู้จักแล้วรู้จักกันมาเยอะแล้วไอ้เจ้าต้นนี้แหละต้น นี้แหละก้านส้มด่างนะครับ ก็คือต้นนี้ถ้าใครตามคลิป ตาม IG ผมนะครับ จะเห็นว่าผมได้ต้นนี้มาตอนกุมภานะครับ จะมีอยู่3ใบ จากกุมภาจนถึงเดือนนี้เดือนธันวานะครับ ผม หลายใบมากผมไม่สามารถนับได้ก็คือเฉลี่ยแล้วผมเลี้ยงมาอยู่ที่ประมาณเดือนละ 2-3 ใบแล้วแต่ช่วงของเขาทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับ อันนี้คือ กุมภาแล้วปัจจุบันผมก็เลยล่อรากเขามีรากมาผมก็ล่อรากก็คือไอ้รูปพวกนี้ผมไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่คือมันเฉอะแฉะไม่ได้ถ่ายเลยก็คือหลายๆคนถ้าตามไปดูคลิปย้อนหลังก็จะเห็นแหละว่าวิธีล่อรากล่อยังไงก็ส่วนมากก็จะใช้เพอร์ไลท์เป็นหุ้มตรงที่เขาเริ่มมีรากมาก็หุ้มไว้พอเขายาวผมปล่อยไปเรื่อยๆครับคือกะว่าเดี๋ยวสับครั้งเดียวเลย พอถึงวันนี้โอเคทุกอย่างยอดสุดท้ายเขาเต็มที่แล้วแล้วก็ยอดใหม่ยังไม่คลี่ยังเขาเรียกว่ายังไม่โผล่ผมก็เลยตัดทำการตัดได้เลิกได้ยามงามดีตัดได้มา3ชุด ชุดแรกเนี่ยเห็นไหม ชุดนี้จะเป็นยอดบนสุดก็คือเนี่ยอันเนี้ยเขายังไม่คลี่ก็ตัดได้ยอดล่าสุดอันนี้สีให้ดูก็มีใบมากครับผมเพราะว่านี่ยอดที่1เดี๋ยวไว้ในกระถางนี้ก่อน แล้วก็อีก2อันจะเป็นอันวางข้อ ดูสิบางอันผมเอาถุงใส่เพอร์ไลท์แล้วก็ล่อรากเข้าไว้ คือถ้ารากเข้าเยอะอย่างนี้ไม่นานเดี๋ยวเขาก็แตกตา อันนี้อันที่2กระถางมันจะเล็กไป โอเค เอายัดไว้นี่ก่อน คาดคะเนกระถางผิดแล้วก็อันที่3เดี๋ยวมาเส้นหนึ่งใหญ่ๆก็คือถามว่าทำไมวางข้อได้แค่นี้เพราะว่ามันอยู่ที่รากครับอยู่ต้องดูรากว่าข้อไหนเขามีรากแค่ไหนเราจะตัดได้ยังไงก็ได้มา3อันแต่ส่วน2ข้อนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าตาด่างที่เขาจะโผล่มาเขาจะโผล่มายังไงนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ก็คืออุปกรณ์หลักๆของผมก็คือจะมีตัวนี้หลังจากตัดเสร็จหลังจากเสร็จผมก็จะป้ายตัวปูนแดงนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือว่าป้องกันแผลเน่าแล้วก็จะขาดไม่ได้ก็คือตัว น้ำยาเร่งรากนะครับใช้พ่น รากเขาเวลาก่อนที่จะ เอามาทำการปลูกแล้วก็เครื่องปลูกหลายๆคนอาจจะถามเข้ามาว่าเยอะมากเลยเครื่องปลูกใช้อะไรบ้างเอาแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับเพราะเครื่องปลูกมีหลายรูปแบบมากอย่างที่ผมเคยรีวิวมาในหลายๆคลิปว่ามีนู่นนี่นั่นแต่ว่าสำหรับผมสะดวกก็คือตัวกาบมะพร้าวแล้วก็หินเพอร์ไลท์นะครับแต่ถ้าเป็นไม้เขียวเนี่ยผมจะใช้กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อความสะดวกเดี๋ยวเรามาจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนเลย ก็ อ๋อไม้ทั้งหมดเนี้ยพอล่อรากเขาจะชะงักน้อยนะครับแต่ว่ายังไงก็เพื่อความชัวร์นะครับก็จะเอาเข้าตู้อบนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนลืมกันหรือยัง <laughs> ถ้าเห็นเด้งขึ้นมาเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืม บอกเพื่อนๆนะครับกลับมาอัพคลิปแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะทยอยอัพเรื่อยๆเพราะว่าดูต้นไม้ข้างหลัง พร้อมหั่นทั้งนั้นเลยครับคือปล่อยขึ้นไปหมดเลยเพราะว่าตอนเนี้ยข้างบ้านฝั่งที่เป็นโรงเรือนที่ผมทำนะครับมันไม่ค่อยมีแสงแล้วตอนนี้จะใช้แสงไฟเป็นหลักแดดมันเฉียงมาฝั่งนี้ก็เลยต้องบางอันก็คือมูฟมาไว้แถวนี้หมดเลยนะครับ มีใครสนใจไหมครับ ก็คือตอนซื้อมาถามว่าราคาแพงไหม ก็ไม่แพงนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วก็ราคาเดิมเพราะว่าใบ <laughs> มันเพิ่มขึ้นตัวหารมันก็หาน้อยลงจากใบแล้วตอนนั้นอาจจะ 4-5-6 หมื่น 7-8 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ในช่วงนั้นๆแต่ว่าพอตอนนี้มันตกราคาตลาดตอนนี้ถ้าเป็นลายแบบสวยๆหน่อยก็จะประมาณหมื่นกว่า 20,000 กว่าคือราคาจับต้องได้อยู่ที่ลายอยู่ที่สีสันนะครับก็คือก็ยังบอกฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับเวลาจะซื้อต้นไม้คือหลายๆคนหลังที่ผมลงคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมอนุบาลต้นในเนี้ยก็รอดแล้วนะครับต้นนั้นรอดแล้วแตกใบใหม่มา3 2 3ยอดแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อัปเดตต่อแต่ว่าถ้าใครตามคลิปนั้นมาแล้วมาเจอคลิปนี้ ก็คือตัวนั้นรอดแล้วแค่เพื่อนๆถ้าจะซื้อต้นไม้ก็คือดูรากดีๆหน่อยนะครับเพื่อความสบายใจเพราะว่าต้นไม้ถ้าสมมติอะผม ตัดแบบนี้ผมมาใส่กระถางปุ๊บๆไปประกาศขายเลย มีคนมาซื้อไปความเสี่ยงอยู่กับคนซื้อนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ความว่าไม่ได้ความว่ารอด 100% นะครับจะรู้ได้ยังไงว่าตัดมาแล้วเขารอด 100% นั่นก็คือเนี่ยครับ ยอดใหม่เขาต้องแตกใหม่มาซึ่งยอดที่เขาจะแตกมาขนาดมันไม่เท่าเจ้านี้อยู่แล้วเพราะมันเกิดการชักมันอาจจะเล็กแต่ว่ายอดถัดไปอ่ะมันก็จะใกล้เคียงยอดเดิมมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปจัดการตรงนี้แต่ว่าแค่มาบอกว่ายังอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวจะกลับมาอัพคลิปเรื่อยๆแล้วเพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยคือที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนื่องจากมันหน้าฝนแล้วอีกอย่างก็คือต้นไม้ของผมมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ ตัดมันก็ได้ทีละต้น2ต้นคือตัดสินใจว่าปล่อยให้เขายาวแล้วก็หั่นหั่นหั่นทีเดียวส่วนใครๆเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนสนใจต้นไหนก็ลอง inbox เข้ามานะครับมี2ช่องทางหลักๆให้เพื่อนๆได้เข้ามาติดตามคือช่องทาง Instagram นะครับตั้ม _around the home และอีกช่องทางหนึ่งทางเพจ Facebook เผื่อเพื่อนสะดวกช่องทางนี้ก็คือ Around the Home Garden นะครับผมเดี๋ยวทั้ง 2 ช่องทางนี้ผมจะแปะ ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้ามาได้เลย สะดวกช่องทางไหน ก็ติดตามช่องทางนั้นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ